อัปเดตกฎระเบียบใหม่ เอารถไทยข้ามไปฝั่งลาว เดือนเมษายนปี 2025 เป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมนกน้อยจากช่องนกน้อยกับอ้อยใจ ในช่วงเขยลาวเว้าให้ฟังครับ ในช่วงปีใหม่ลาวที่ผ่านมา ผมกับสาวอ้อยใจ พากันหอบลูกจูงหลาน ชวนพี่ชวนน้องเมือยามบ้านของสาวอ้อยใจอยู่ สปป.ลาวครับ กะใช้รถไทยข้ามไปอยู่ด่านช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานี เพราะว่าเป็นด่านที่ใกล้เฮาที่สุด และกะข้ามไปข้ามมาดู๋พร้อม มื้อนี้ก็เลยสิมาแชร์ประสบการณ์ เอารถไทยข้ามไปฝั่งลาว เดือนเมษายนปี 2025 ซึ่งมีกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ไปเบิ่งกันเลยครับ พี่น้องยังจำคลิปที่เคยลงไว้ได้บ่ครับ คลิปที่เคยแนะนำการเอารถไทยข้ามไปฝั่งลาว ทุกอย่างก็ยังเป็นพื้นฐานคือเก่าครับ นั่นก็คือรถต้องมีเล่มคู่มือฉบับจริง ถ้าไผยังติดไฟแนนซ์อยู่ก็ต้องไปขออนุญาตไฟแนนซ์ก่อนเด้อครับ หรือถ้าเกิดว่าชื่อของเจ้าของรถบ่ตรงกันกับชื่อคนขับ ก็ต้องมีใบมอบอำนาจจากเจ้าของรถครับ ข้อต่อมาคือต้องต่อภาษีรถให้เป็นปัจจุบันครับ และก็ข้อที่ 3 ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตรถเล่มสีม่วง สามารถเฮ็ดได้ที่สำนักงานขนส่งทั่วประเทศไทยเลยครับ เมื่อมีเอกสารครบทุกอย่างแล้ว เฮาก็ต้องไปถ่ายสำเนา เพื่อยื่นให้ตำรวจ ตม. และก็เจ้าหน้าที่ศุลกากรอยู่ด่านครับ ถ่ายอีหยังละแน่บาดนี้ อันดับแรกครับก็คือหน้า 4 กับหน้า 16 ของเล่มคู่มือรถสีฟ้า สำเนาบัตรประชาชนคนขับ สำเนาหน้าพาสปอร์ตคนขับ ถ้าไผใช้เป็นบอดี้พาสก็ใช้ใบบอดี้พาสนั่นล่ะครับมายื่น แล้วก็ถ่ายสำเนาพาสปอร์ตรถเล่มสีม่วงครับ หน้าที่มีข้อมูลรถตั้งแต่หน้า 1 ฮอดหน้า 6 และก่อนยื่นเอกสารให้เอาพาสปอร์ตรถไปติดบาร์โค้ด ขออนุญาตเอารถข้ามแดนครับ ซึ่งอยู่ด่านช่องเม็กสิมีบริการฟรี อยู่ที่ตู้หมายเลข 1 ครับ พอเอกสารครบทุกอย่างแล้วก็ยื่นช่องหมายเลข 2 กับหมายเลข 3 แล้วก็เอารถข้ามแดนครับ ทีนี้พอไปฝั่งลาวก็ยื่นเอกสารไปตามขั้นตามตอนครับ แต่สิมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบนั่นก็คือ รถสามารถอยู่ได้แค่ 14 มื้อ และต้องระบุให้ชัดเจนว่าเข้าด่านใดและสิออกด่านใดครับ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเดินทางให้ดีๆ ถ้าออกผิดด่านจากที่ระบุไว้ สิถูกปรับไหมเสียเงินแพงพอสมควรเลยครับ เอกสารทุกอย่างของฝั่งลาวให้เก็บไว้ให้ดีๆเด้อครับ ห้ามหายเด็ดขาด เพราะระหว่างทางก็สิมีตำรวจ เพิ่นสิขอตรวจเอกสารรถเด้อครับเด้อ ถ้าบ่มี ถ้าหาย กะสิถูกปรับไหมในราคาสูงเช่นกันครับ การขับรถขับราก็ให้ระมัดระวัง เพราะขับคนละเลนกับฝั่งไทย และก็ยังมีสัตว์สาวาสิ่งที่พร้อมข้ามถนนได้ตลอดเวลา ระมัดระวังนำครับ และนี่ก็คือการอัปเดตข้อมูลเอารถไทยข้ามไปฝั่งลาว ฉบับล่าสุดนั่นเองครับ ก่อนสิจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้กับช่องนกน้อยกับอ้อยใจ สาวลาวบ่าวไทยสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีก สำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ